ดิฉันชื่อนางสาวปากิฟคอวินนะคะกลุ่มที่ 4 เลขที่ 3 ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับการกำหนดขนาดของกลุ่มตัวอย่างค่ะ ซึ่งการกำหนดของกลุ่มตัวอย่างนั้นมีย่อยออกไป 4 หัวข้อด้วยกันนั่นคือหัวข้อที่ 1 การกำหนดจากประสบการณ์ของผู้วิจัย หัวข้อที่ 2 ก็คือการกำหนดกลุ่มตัวอย่างตามตารางสำเร็จ หัวข้อที่ 3 ก็คือการกำหนดตัวอย่างตามงบประมาณ หัวข้อที่ 4 ก็คือการกำหนดตัวอย่างตามวิธีการสถิติ ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ